ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะวันนี้ก็มาตาม ต่อนะคะหวยลาวเซียนใบ้นะคะโอ้ยสร้างมันกำลังส่อม อุปกรณ์ตัดผมพออยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะมาตามแนวทางนะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะเลขในตารางเซียนเข่าแต่เซียนเจาะบ่เข่านะคะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นเจาะให้แปดห้าออกตัวกลับนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็จะมาตามต่องวดนะคะมาตามเบิงแนวทางของเซียนใบ้นะคะว่างวดวันที่สิบหกนะคะตรงกับวันพุธนะคะ ว่าเซียนเพิ่นจะให้แนวทางตัวเลขเด่นนะคะเลขในตารางนะคะตัวใดเนาะนะคะท่านผู้ชม เขาก็จะมารอรุ้นตามต่องวดนะคะส่วนงวดที่ผ่านมานะคะเอาบินเก่ามาให้เบิงรอเซียนก่อนเนาะนะคะท่านผู้ชมแผ่นเก่าของเซียนเพิ่นงวดที่ผ่านมาเลขในตารางเพิ่นเข้านะคะ แต่ว่าเพิ่นเจาะไม่เข้านะคะเขาเพิ่นเจาะแต่แปดห้า เป็นห้าแปดนะคะ อ่านะคะเขาก็มาตามรุ่นเบิงต่องวดนะคะท่านผู้ชม วางงวดวันที่สิบหกนะคะจะมีสองเด้งบ่นะคะ เป็นวันดีนะคะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายนะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เราก็จะมาดู ว่าเลขเซียนใบ้หวยในตารางของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่สิบหกนะคะท่านผู้ชมเนาะ รอเซียนเพิ่นจะเข้านะท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบของเซียนใบ้นะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเบิ่งให้เป็นแนวทางในตารางเพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่เข้านะคะผู้ชมเพิ่นก็ได้บ่อัน ปานใดนะคะ นะคะผู้ชม เออ <laughs> อีแล้วนะคะ เอามันเข้าเรื่องวันนี้เด้อ เอออะ อืมเพิ่นว่าเพิ่นขยับจับผิดหม่องนะคะเฮาก็เบิ่งไปนะคะ งวดนี้ว่าเซียนมันจะให้เฮาเด่นหยังนะคะอืม มันบ่ตรง คือคือบ่มีคือเจ้า งวดนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะก็ เออ เด่นยังละบัดนี้เด่นแปด เด่นแปดรองสี่นะคะ อืมยกโป้ท่านผู้ชม <laughs> เก้าเจ็ด มันเข่าเด้อ เออนะคะเรา ก็มีเข้ามีหลุดนะท่านผู้ชมเนาะนะคะ เก้าเจ็ด แปดเจ็ด ก็สี่บอกเถอะ อืมอืม เจ็ดสาม เด่นแปด รองสี่นะคะท่านผู้ชมบางครั้งก็ เด็กเรียนพันบเขาแต่ว่าเขาในตารางนะคะ สี่เก้า อืม เลขสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัวก็มีแปดสี่สามเก้าเด่นแปด เด่นสี่นะคะ เขียนอะไรนี่ <laughs> สี่เก้า ขีดถูกนะคะ แปดนะบ่ เขียนเป็นสีตีใส่ตารางให้เนาะนะคะ สี่เก้าบ่ โอ้เพิ่นว่าสี่เก้าบ่จะเน้นเน้นเด่นเด่นบ่ นะคะท่านผู้ชมนะคะแนวทางหวยลาวนะคะแปดเก้านะคะแปดสาม แปดสี่มีแปดมีสี่นะคะมีเจ็ด มีเก้ามีเจ็ดมีสี่มีสามมีแปดนะคะท่านผู้ชมนะคะเลขในตารางนะคะส่วนเลขสี่นะคะก็มีสี่เก้านะคะสี่สาม ชุดสามตัวนะคะก็มีเก้าเจ็ดสามแปดเจ็ดสามสี่เจ็ดสามนะคะ สองตัวก็มีเก้าเจ็ด นะคะแปดเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ แปดสี่สามเก้านะคะแล้วก็สามเก้า สองตัวล่างนะคะมีแปดสี่เจ็ดสามนะคะส่วนตัวเด่นเด่นเน้นเน้นนะเน้นเน้นนะคะของเซียนเพิ่นก็มี ที่ตีตารางไว้นะคะเพิ่นให้เด่นเน้นเน้นเด่นนะคะก็มีสี่เก้านะคะ สี่เจ็ดเก้าเจ็ดสามเก้านะคะเจ็ดสาม มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดนะคะท่านผู้ชมนะคะแปดคู่เด่นนะคะ กับ อันนี้ก็คือสูตรเด็ดของเซียนใบ้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะผู้ชมสูตรในตารางของเซียนก็เข้าอยู่นะคะ วันนี้เซียนเพิ่นก็มั่นใจเหมือนเดิมแหละค่ะผู้ชมนะคะเพราะว่าเพิ่นมั่นใจสี่เก้านะคะเพิ่นชอบสี่เก้า อันนี้อันใหม่เพิ่นเนาะ ไอ้พี่ก็จะไปสรุปพี่ดอกท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะคะทีดึงนะคะว่าเลขเด่นเลขเด่นนะคะของเซียนนะคะสูตรของพ่อเฮงนะคะ และของแอดมินนะคะวันนี้นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ อืม นะคะอ่ะแคปหน้าจอไวเดอร์นะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่ะ ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมเด้อนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆนะคะ รวยๆนะคะวันนี้วันที่สิบหกนะคะตรงกับวันพุธนะคะ อ่ะ แล้วก็ ส่วนตัวเลขนะคะผู้ชมเนาะเอาต่อกัน ครบนาทีกันนะคะผู้ชมนะคะมีเจ็ดสามสี่เจ็ดเก้าเจ็ดนี่แหละ แต่ว่าเลขกำเลขเรากำลังวันมันไม่เจ็ดแม่ท่านผู้ชมเนาะเข้ากับไปเบิ่งเป็นแนวทางไว้ นะคะ
หมอเพิ่นมาตรวจเฮียน เออ